สวัสดีครับผม นี่ ชมผลงาน ซื้อพระ นี่ครับ <coughs> ซื้อพระ เห็นไหมครับ เหมามามื้อนี้เด้อครับผม นี่นะ ซื้อปุ๊บก็เอามาไลฟ์สดครับ เอามาไลฟ์สด แล้วก็ไลฟ์สดนะ นี่เบิ่งผลงาน โอ้ <coughs> ก็มันบ้านนะครับ เหลี่ยมทอง จักอีหยังแน่ล่ะครับ นี่ นี่ครับผม เก่าๆ ล่ะครับ เหลี่ยมทอง หลวงพ่อหยังแน่ล่ะ ซื้อทุกหน้านะครับ ซื้อทุกหน้า แต่ว่าก็ขอแบบเป็นบ้านๆ ขอเป็นพระบ้านๆ ยิ่งบ้านเท่าใดยิ่งดีอะ ซื้อแล้วก็มาไลฟ์สด นี่ อันนี้ก็สมเด็จอ่ะ อันนี้ก็เหลี่ยมทอง เหลี่ยมทองก็ซื้อตามหน้าเสื้อนะครับ ซื้อตามหน้าเสื้อ นี่ เก่านะ พระบูชา พระบูชาก็เหมา เหลี่ยมทอง <coughs> เล็กๆ หน่อยเหมาเบิดล่ะ อันนี้ก็เหลี่ยมทอง ทองงานมือ เจ้าของเพิ่นว่า เขาเจ้ามาขายก็ซื้อไว้ ซื้อแล้วก็ไปเหลี่ยมทอง ซื้อแล้วไปเหลี่ยมทองนะ แต่งามๆ นะครับ จากหลวงพ่ออย่างนี้ ครับ นี่ก็เหลี่ยมทองนะครับ จากหลวงพ่ออย่างนี้ นี่นะ อันผู้ใดมีพระอีหยังนี่คือจั่งซี้ เหลี่ยมทองก็ซื้อครับ ซื้อ รับซื้อ ส่งรูปมาได้ครับ ส่งรูปในเฟซก็ได้ครับ ในเฟซ ในไลน์ก็ได้ ส่งรูปในเฟซ ในไลน์ครับ นี่ อุ้ย งาม อันนี้เลี่ยมทองแหละ ได้มาหลายแหละ จักทางใดแน่ล่ะ จักหลวงพ่อ อันนี้ก็จักหลวงพ่อหยัง ปิดตาเก่า แต่นี่หลวงพ่อเงิน พ่อเงิน บ่ฮู้จะเป็นหมู่เป็นจาม <laughs> ซื้อ นี่ อันบ่ฮู้ ส่วนมากบ่ฮู้ที่เด้อ เก่างาม อันนี้ก็จักหลวงพ่อหยัง พวกนี้เลี่ยมทอง เลี่ยมทองนะ ฝากติดตามผลงานได้ครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ในช่องยูทูบนำเด้อครับ เพราะว่าคลิปส่วนใหญ่คันได้ลง ส่วนใหญ่แล้วจะไปลงยูทูบเด้อ นี่ โอ้ย งาม หรือผู้ใดมีเอา จะให้แบ่งปัน จะเหมาอ่ะ รับบริการเหมาอยู่เด้อ แต่ว่าขอหลายๆ เด้อ ถึงบ้าน นี่ รับเหมาถึงบ้าน อันนี้ก็เหลี่ยมทองกันนะ นี่ครับ ตอนไปซื้อเพิ่น เพิ่นก็บ่ประกันนะ ผมไปซื้อตอนเหมาเพิ่นนะ แต่ว่า โอ้ย นี่บ่ ทองจักกำก็บ่นะ หน้าพระงาม นี่ ได้พระใหม่ๆ มากะจะมาอัพในลงยูทูบนี่ล่ะ นี่ จักหลวง ทองหนาปึกเลย นี่ เก่า ทั้งเก่าทั้งทอง อันนี้จักหลวง อันนี้เป็นเนื้อดิน เอาง่ายแท้บ่แท้บ่ฮู้เลย <laughs> แท้บ่แท้ก็บ่ฮู้ เพราะว่าได้มากะมาไลฟ์สด นี่คือจั่งซี้อะ เห็นงาม เห็นแต่ตีแต่ราคาทองส่วนมาก นี่นะ ตีแต่ราคาทอง จักพระเท่าใดก็ พระหลวงพ่อหยังก็บ่ฮู้ นี่ครับ โอ้ นี่ อันนี้ทางใดบ่ฮู้ อันนี้ก็เก่า อันนี้ก็ทองอีกนะ ทองก็มี เงินก็มี พุ้น เหลี่ยมทอง เหลี่ยมเงิน พระบ้านๆ ล่ะ พระบ้านๆ จักหลวงพ่อหยังแน่ล่ะ นี่ อันพระแจก พูดกับอีกเซตหนึ่ง โอ้ งาม จะมาลงในยูทูบ ฝากติดตามผลงานนำครับ ติดตามผลงาน อันนี้ก็จักทางใด แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นซื้อเอามาแพง เพิ่นว่าเพิ่นซื้อเอามาแพง นี่ จักพระทางใด พระหยังบ่ฮู้นะครับ อันนี้เป็นเหลี่ยมเงิน เหลี่ยมเงิน นี่ พระพรหม นี่ หน้าผาก เก่า ลึกลับหลายอ่ะ ซื้อแต่ละมื้อ ก็จักทางใดอ่ะ พระบ่เหลี่ยม ราคาบ่แพงก็หลายอ่ะ อันนี้หยังนี่ พระบ่แพงก็หลายอ่ะ พระบ่แพงก็มีอ่ะ ส่วนมากบ่แพงนะ มีราคาแน่ก็เหลี่ยมทอง อย่าลืมติดตามอ่ะ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ กดซับตะไคร้บ่ <laughs> กดซับตะไคร้ <laughs> ในยูทูบเด้อครับ นี่ อย่าลืมติดตามผลงานครับ ในยูทูบ อันนี้อิหยังนี่ นี่เงินเก่า เงินเก่า ติดตามผลงานในยูทูบ แล้วก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดนำ ของบ้านๆ อิหยังแน่ล่ะ เงิน ซื้อทุกหน้าล่ะ ซื้อทุกหน้า ราคาได้กันก็จัดโลดอ่ะ ไอ้สมเด็จเก่า สมเด็จเก่า ซื้อทุกหน้า ขายทุกหน้ากันนะ ขายทุกหน้าทุกราคา ซื้อคือกันนะ ซื้อทุกหน้าทุกราคานะ นี่ อันนี้ นี่น่าจะเป็นเนื้อเงิน อุ้ย หลาย หลวงพ่อคูณ นี่อะ ให้เป็นเงิน ส่วนใหญ่แล้วต้องไปเบิ่งในไลฟ์สดนะครับ นี่อะ พวกพระที่ว่านี่ บ่จักมื้อก็เบิดอะ พระชุดนี้ส่วนมากก็มื้อสองมื้อก็เบิดละ บางเทื่อเหมามาก็ขายขาดทุนคือกันนะ นี่ เทื่อขาดทุน ลงทุนหลายๆ มาไล่จั่งซี้ เงินเข้าก็บ่ได้ตามเป้า แต่ว่าส่วนมากก็ถือว่าโอเคอะ ก็ถือว่าพอได้อะ อันนี้ก็เหลี่ยมเงิน ลึกลับหลายอะ นี่อะ ส่วนมากมีแต่ไลฟ์สดอะ ผมจะขายแต่อยู่ในไลฟ์อะ ส่วนใหญ่แล้ว ส่วนมากแล้ว เนื้อเงินก็หลาย เงินก็หลาย ทองก็หลาย หลวงพ่ออย่างเนี้ยล่ะนี่ นี่ แท้บ่แท้บ่ฮู้ได้ครับ <laughs> เพราะเป็น ส่วนใหญ่เป็นเหมาเข้ามา นี่ เบิ่งก็บ่เป็นอ่ะ ใส่แบบวัดๆ ไปล่ะ อันดับแรกก็ต้องเกาแหน่ก่อนล่ะ นี่ครับ โอ้ย นี่อ่ะ หลายเติบ หลายเติบ นี่เป็นบ้านกันนะ บ้านกัน นี่ บ่ฮู้อีหลีเด้อผม บ่ฮู้อีหลี พ่อหยังแหน่ล่ะ มันบ้าน อันนี้น่าจะเป็นวัดโนนผึ้งนะครับ นะ ผ่านหลายครับ พ่อหยังแหน่ครับ พระเก่าๆ ล่ะ อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับ ทั้งในช่องยูทูบล่ะ แล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ในเฟซบุ๊กผมนะ ผมหลายช่องทางนะ แต่เฟซบุ๊กนี่เพิ่ง เอ้ย ยูทูบนี่เพิ่งเฮ็ดใหม่อะ ยูทูบเพิ่งเฮ็ดใหม่ นี่อะ ยูทูบ หลวงปู่นี่งาม หลายอะ ลึกล้ำหลาย นี่อะ หลวงพ่ออย่างนี้ เก่าๆ ล่ะครับ เก่าๆ หลากหลายอะ ก็ไปเรื่อย อิหยังแหน่ล่ะนี่ เก่า นี่อะ นี่ล่ะครับ ผลงาน หลวงพ่ออิหยังแหน่ล่ะนี่ มันบ้าล่ะครับ อย่าลืมนะครับ ใครมีพระจะแบ่งปันหรือให้จะเหมาอ่ะ เอิ้นใช้บริการได้นะครับ เอิ้นใช้บริการนะ เบอร์โทรอยู่ เบอร์โทรนี่อยู่ไอ้ เขาเอิ้นหยังล่ะ ผมพิมพ์เข้าไปอยู่ในช่องยูทูบอะ ผมก็เฮ็ดบ่เป็นอะ พิมพ์เข้าไปในช่องยูทูบล่ะ <laughs> นี่ โอ้ย หน้าพระชุดนี้งาม โทร หรือบ่ก็เป็นไลน์อะ พิมพ์ไลน์ในนั่นล่ะ ในยูทูบ เบอร์นั่นเลยอะ เบอร์ที่ว่าผมพิมพ์อยู่ในที่เขียนอิหยังเขาเอิ้น ผมก็บ่เข้าใจ อ่ะ ค่อยมาเจอกันครับ เดี๋ยวฝากผลงานไว้ครับ ฝากผลงานไว้ นี่ ฝากผลงานไว้ โอ้ นี่หลายครับ ถ้าเป็น โอ้ หลายหลาย หลักพันหมดละ ค่อยมาเบิ่งกันใหม่ครับ โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ